เพราะว่าแนวคิดและทฤษฎีถ้าเราทำวิจัยเราจะเข้าใจว่าความรู้บนโลกใบนี้มีแนวคิดและทฤษฎีมากมายมหาศาลมาก แต่ณเวลานี้ณจุดที่ครูจะไปครูต้องการพัฒนาจิตในแนวพุทธศาสนา อันนี้ครูต้องเน้นว่าในพุทธศาสนาครูอยากศึกษาว่าแก่นของคำสอนของพุทธะหรือองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะบอกอะไรเรา นะคะทีนี้หลักกาลามสูตร ในวิดีโอที่ครูไลฟ์ไป เราจะต้องไม่ฟัง เราจะไม่เชื่อในสิ่งที่เราได้ฟังมาเราจะไม่ได้เชื่อสิ่งที่เราเห็นมาเราจะไม่ได้เชื่อสิ่งที่เป็นกระแสอยู่ในปัจจุบัน เราจะไม่เชื่อในสิ่งที่เราอ่านจากตำราเราจะไม่ได้เชื่อในสิ่งที่มันผุดขึ้นมาในหัวเราหรือความคิดของเราทันที เราจะไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันหรือว่าทำตามกันหรือว่า พูดไม่ทันโทษที ความคิดของครูเร็วมาก เราจะไม่เชื่อตาม สิ่งที่เป็น ทำตามกันมาเป็นขนบธรรมเนียมประเพณี เราจะไม่ได้เชื่อในสิ่งที่เราคิดว่ามันถูกแล้วตามนิสัยของเราหรือความคุ้นเคยของเราหรือคอมฟอร์ตโซนของเรา เราจะไม่เชื่อแม้กระทั่งครูเราบอก โอ้ตรงนี้ เหมือนกับ ตรงนี้สำคัญมาก คือหมายถึงว่าสิ่งที่เราได้ยินเหมือนกับคุณกำลังมาฟังไลฟ์สดครูวันนี้นะ ครูต้องขออนุญาตว่าบางทีครูจะพูดเร็วมากแล้วไม่คือครูพยายามที่จะจับความคิดว่าเขาจะสื่ออะไร แล้วครูจะมาวิเคราะห์ตัวเองวิเคราะห์ตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเองนะคะไลฟ์สดตรงนี้ถ้ามีประโยชน์คุณรับไปแต่ถ้าไม่มีประโยชน์คุณผ่านไปได้เลยโอเคไหมทีนี้ในจุดนี้ความคิดของครูบอกมาว่าสิ่งสำคัญมากสุดที่เราจะเกิดกำลังใจหรือความท้อแท้เหนื่อยหน่ายในชีวิตไม่อยากไปทำงานหรือไม่อยากเขียนวิทยานิพนธ์ไม่อยากทำวิจัยไม่อยากตื่นขึ้นมาจากที่นอนมันเหนื่อย ภาวะตรงนี้ครูบอกเลยว่าณเวลานี้ครูจะใช้หลักพัฒนาจิตนะคะ อาชีพของครูคือเป็นโค้ชนักวิจัยส่วนตัวโค้ชนักวิจัยนะคะเป็นโค้ชนักวิจัยแนะนำให้คุณเขียนวิจัยได้ โค้ชนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกที่ให้เขียนวิทยานิพนธ์ได้ สิ่งสำคัญมากสุดที่ครูค้นพบตรงนี้ครูจะใช้หลักของพุทธศาสนาครูอยากเจาะไปที่คำสอนแก่นของพุทธะหรือว่าองค์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะสอนให้เราอยู่กับชีวิตปัจจุบันได้ ผ่านความคิดของเราที่มาเราสามารถกรองได้ยังไงว่าสิ่งนี้เราเชื่อได้ ความเคยชินของเรานิสัยของเราเราจะเชื่อได้ยังไงเราจะมั่นใจได้ยังไงว่านี่คือนิสัยที่เราควรจะไปต่อหรือนิสัยที่เราควรจะหยุด